สวัสดีครับร้านก่อนนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับมาใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับConverse Pro Blaze นะครับ Retro 90 นะครับตัวนี้บอกเลยว่าสวยนะครับเป็นวัสดุพรีเมียมนะข้างหน้าจะเป็นหนังกลับนะครับแล้วก็ทั้งตัวเลยนะครับจะเป็นหนังแท้หนังแท้ตัวนี้จะเป็นหนังนิ่มๆนะครับจะไม่แข็งนะ นิ่มมากนะครับบอกเลยว่านิ่มนะครับดาวเป็นสีกลมนะครับ มีแถบด้านข้างให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็น พื้นตัวใหม่นะครับจะเย็บหมดเลยนะครับด้านหลังเป็นวัสดุหนังกลับเหมือนเดิมนะครับ ก็มีปั๊ม Converse ให้ด้วยนะครับปั๊มลึกลงไปนะครับตัวนี้พื้นใหม่นะครับ นิ่มนะบอกเลยว่านิ่มแล้วก็ใส่แล้วสบายนะครับข้างในกว้างนะครับ soft ถอดไม่ได้นะครับตระกูลดาวนะครับใช้ตารางไซส์แจ็คนะครับเริ่มต้นที่เบอร์6เบอร์6 24 เซนเท่ากับเบอร์5 All Star นะครับตารางไซส์แจ็ค ตารางไซส์ Converse จะงงนิดนึงนะมี3ตารางไซส์ก็ใหญ่สุดก็29 เซนหรือเบอร์11 45นะครับข้างในกว้างนะครับไม่ต้องบวกเพิ่มร้านก่อนนะครับขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้นสวัสดีครับ